สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กับครูกัน หวังว่านักเรียนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย หน่วยการเรียนรู้ที่แปด การบวก การลบ การคูณ และการหาร บทเรียนที่เราจะได้เรียนกันในครั้งนี้คือเรื่อง การคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนหลายหลัก ตอนที่หนึ่ง การใช้แบบรูปในการคูณจำนวนสามหลัก จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการใช้แบบรูปในการคูณจำนวนสามหลักได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้แบบรูปในการคูณจำนวนสามหลักหาผลคูณและหาผลคูณโดยคิดในใจได้อย่างถูกต้อง และข้อสาม เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนครับ บทเรียนในครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์ดังต่อไปนี้ครับ มาตรฐานที่ค หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัดที่ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับเก้า หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลัก สองจำนวนที่มีผลคูณไม่เกินหกหลัก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินหกหลัก ตัวหารไม่เกินสองหลักครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเราในครั้งนี้กันครับ การใช้แบบรูปในการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนหลายหลัก สามร้อย คูณด้วย สี่พัน ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณาแบบรูปในการคูณดังต่อไปนี้ครับ สามคูณสี่ ได้ผลคูณเท่ากับ สิบสอง สามคูณสี่สิบ ได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มีเลขศูนย์ หนึ่งตัวครับ สามคูณสี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย และนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า หนึ่งพันสองร้อย มีเลขศูนย์ สองตัวครับ สามสิบ คูณสี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า หนึ่งหมื่นสองพัน มีเลขศูนย์ สามตัวครับ สามร้อย คูณสี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า หนึ่งแสนสองหมื่น มีเลขศูนย์ สี่ตัวครับ และสุดท้าย สามร้อย คูณ สี่พัน ได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งล้าน สองแสน และ หนึ่งล้านสองแสน มีเลขศูนย์ ห้าตัวครับ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรในแบบรูปไหมครับ นักเรียนจะเห็นว่า จากข้อสังเกตครับ ก็คือนำ สาม คูณ สี่ เท่ากับ สิบสอง ใช่ไหมครับ จากนั้นแล้วเติมเลขศูนย์เท่ากับผลบวกของจำนวนศูนย์ของทั้งสองจำนวนที่คูณกัน เช่น สามสิบ คูณ สี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นักเรียนจะเห็นว่า สามสิบ และ สี่ร้อย มีเลขศูนย์รวมกันทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหมครับ ผลคูณคือ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็มีเลขศูนย์ สาม ตัวเหมือนกัน สามร้อย คูณ สี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น ก็มีเลขศูนย์เท่ากับ สี่ ตัวเท่ากับเลขศูนย์ของ สามร้อย กับ สี่ร้อย รวมกันนั่นเองครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนักเรียนอาจจะใช้ หลักและค่าประจำหลักมาช่วยในการคิดก็ได้ครับ คือ สาม คูณ สี่ ได้เท่ากับ สิบสอง ใช่ไหมครับ สาม คูณ สี่สิบ ได้เท่ากับ สิบสอง สิบ ซึ่ง สิบสอง สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองครับ ต่อมาครับ สาม คูณ สี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ สิบสองร้อย ซึ่ง สิบสองร้อย ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเอง สามสิบ คูณ สี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ สิบสองพัน ซึ่ง สิบสองพัน ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน นั่นเองครับ สามร้อย คูณ สี่ร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ สิบสองหมื่น ซึ่ง สิบสองหมื่น ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น นั่นเองครับ และสุดท้าย สามร้อย คูณ สี่พัน ได้ผลคูณเท่ากับ สิบสองแสน ซึ่ง สิบสองแสน ก็คือ หนึ่งล้านสองแสน นั่นเองครับ เป็นไงครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปครับ เราลองมาช่วยกันหาคำตอบจากตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ลองช่วยกันหาผลคูณในแบบรูปแสดงการคูณดังต่อไปนี้ครับ เจ็ดคูณห้า ได้ผลคูณเท่ากับ สามสิบห้า ใช่ไหมครับ ต่อมาแล้ว เจ็ดคูณห้าสิบ ล่ะ ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ การคิดก็คือนักเรียนก็นำเจ็ดคูณห้าเท่ากับ สามสิบห้าใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมีเลขศูนย์หนึ่งตัวนักเรียนก็เติมเลขศูนย์ไปที่ผลคูณอีกหนึ่งตัว ดังนั้นเจ็ดคูณห้าสิบได้ผลคูณเท่ากับสามร้อยห้าสิบนั่นเองครับ ต่อมา เจ็ดคูณห้าร้อยได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมนักเรียนก็นำเจ็ดคูณด้วยห้าเท่ากับ สามสิบห้าครับ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามีเลขศูนย์สองตัวนักเรียนก็เติมเลขศูนย์ไปที่ผลคูณสองตัวครับ ก็จะได้ว่าเจ็ดคูณห้าร้อยได้ผลคูณเท่ากับ สามพันห้าร้อย นั่นเอง ต่อไปครับ เจ็ดสิบคูณห้าร้อยได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นก็เริ่มคิดเหมือนเดิมครับ นักเรียนก็นำเจ็ดคูณห้าได้เท่ากับ สามสิบห้า ใช่ไหมครับ ต่อมาครับนักเรียนจะเห็นว่า เจ็ดสิบและห้าร้อยมีเลขศูนย์รวมกันสามตัว นักเรียนก็เติมเลขศูนย์สามตัวไปที่ผลคูณครับ ดังนั้นจะได้ว่าเจ็ดสิบคูณห้าร้อยได้ผลคูณเท่ากับ สามหมื่นห้าพัน นั่นเอง ต่อไปครับ เจ็ดร้อยคูณห้าร้อยได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นก็เหมือนเดิมเลย เจ็ดคูณห้าได้เท่ากับ สามสิบห้า ครับ ต่อไปครับนักเรียนจะเห็นว่าเจ็ดร้อยและห้าร้อยมีเลขศูนย์รวมกัน สี่ตัว นักเรียนก็เติมเลขศูนย์ไปที่ผลคูณ สี่ตัวครับ ก็จะได้ว่า เจ็ดร้อยคูณห้าร้อยได้ผลคูณเท่ากับ สามแสนห้าหมื่น นั่นเองครับ ต่อไปครับ สุดท้าย เจ็ดร้อยคูณด้วย ห้าพัน ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นนักเรียนก็นำเจ็ดคูณห้าได้เท่ากับ สามสิบห้า ครับ จากนั้น เจ็ดร้อยและ ห้าพัน มีเลขศูนย์รวมกัน ห้า ตัว นักเรียนก็เติมเลขศูนย์ ห้า ตัวไปที่ผลคูณครับ ก็จะได้ว่า เจ็ดร้อยคูณห้าพัน ได้ผลคูณเท่ากับ สามล้าน ห้าแสน นั่นเองครับ เห็นไหมครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปครับ เราลองมาใช้วิธีคิดของแบบรูปในการคูณ มาใช้ในการหาผลคูณโดยการคิดในใจกันครับ ตัวอย่างแรกครับ ตัวอย่างที่สอง เก้าร้อยคูณหกร้อยได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการคิดก็คือนักเรียนก็นำเก้าคูณหกได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็ดูว่า เก้าร้อย และ หกร้อย มีเลขศูนย์รวมกัน สี่ ตัว นักเรียนก็นำเลขศูนย์ สี่ ตัวไปเติมที่ผลคูณของเราครับ ก็จะได้ว่า เก้าร้อย คูณหกร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ ห้าแสนสี่หมื่น นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สาม สี่ร้อย คูณ สองพัน ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการคิดก็คือ สี่ คูณด้วย สอง ก่อนครับ ได้เท่ากับ แปด ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็ดูว่า สี่ร้อย และ สองพัน มีเลขศูนย์รวมกัน ห้า ตัวครับ จากนั้นนักเรียนก็เติมเลขศูนย์ ห้า ตัวไปที่ผลคูณครับ ก็จะได้ว่า สี่ร้อย คูณด้วย สองพัน ได้ผลคูณเท่ากับ แปดแสน นั่นเองครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สี่ แปดพัน คูณ เจ็ดร้อย ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีคิดก็คือนักเรียนก็นำแปดมาคูณกับเจ็ดก่อนครับ ได้ผลคูณเท่ากับ ห้าสิบหก ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็ดูว่า แปดพัน และ เจ็ดร้อย มีเลขศูนย์รวมกันทั้งหมด ห้า ตัวใช่ไหมครับ นักเรียนก็นำเลขศูนย์ ห้า ตัวมาเติมที่ผลคูณครับ ก็จะได้ว่า แปดพัน คูณ เจ็ดร้อย ได้ผลคูณเท่ากับ ห้าล้านหกแสน นั่นเองครับ และตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างที่ห้า ห้าร้อย คูณ หกพัน ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการคิดก็คือนักเรียนก็นำห้ามาคูณกับหกก่อนใช่ไหมครับ ซึ่ง ห้า คูณ หก ได้เท่ากับ สามสิบ จากนั้นนักเรียนก็ดูว่า ห้าร้อย และ หกพัน มีเลขศูนย์รวมกัน ห้า ตัวครับ นักเรียนก็นำเลขศูนย์ ห้า ตัวมาเติมที่ผลคูณของเราครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า ห้าร้อย คูณ หกพัน ได้ผลคูณเท่ากับ สามล้าน นั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน หากนักเรียนใช้วิธีคิดแบบนี้นักเรียนก็จะหาผลคูณได้เร็วและ ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ สรุปท้ายบทเรียน แบบรูปในการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนหลายหลัก ช่วยให้หาผลคูณได้ง่ายขึ้น โดยการนำตัวเลขหน้าสุดที่ไม่ใช่ศูนย์ของตัวคูณทั้งสองจำนวนมาคูณกันก่อน จากนั้นแล้วเติมศูนย์เท่ากับผลบวกของจำนวนศูนย์ของทั้งสองจำนวนที่คูณกัน ก็จะได้ผลคูณนั่นเองครับ จบแล้วครับนักเรียน เป็นไงกันบ้าง หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนทำการบ้านที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้า สวัสดีครับ